เออถึงยัง
ผมพังไหมสวัสดีครับ
ถึงแล้ว
พังแล้ว
พังแล้ว
เออ
แล้วผมมันอยู่ยังไงอะถึงไม่พังอะ
ไม่รู้อะ
เออ
คงพังไหมก็เอาเองแล้วจัดมา
มาจอดใน
เกี่ยว เออ
ของหน้าสโมสร เอามันตักแสกเหรอ
ผมยุ่งไหมล่ะ
ได้อยู่
ได้อยู่โอเค
อะไรนะเป็นกำลังใจในการทำงานเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มา ขอบคุณค่ะ ขอเป็นกำลังใจกับการทำงานของพี่หน่อย
นี่เหลือเกิน
อะไรนะกำลังใจเหรอ ทำหน้าไงวะ
ชูสองมือ ได้ก็ได้สู้ๆ ขอยิ้มตายีให้พี่หมิวหน่อย
จะเห็นใส่แว่นด้วยนะ
ให้พี่หมิว
เอาแว่นออกเอาแว่นออก
ของพี่ของเหมือนเดิม
ตาล้าเดียวไม่เอา
เอา
ไม่รับ
เห็นยัง
ไม่ได้ตอนนี้
เดี๋ยวหัวปิว
ไปตรงนู้นก็รออยู่
หัว
ไปตรงนู้นได้แล้วมั้ง